สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาร้อยละอยู่นะคะแต่จะเป็นโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย ซึ่งการซื้อขายก็พบในชีวิตประจำวันของเด็กๆอยู่เสมอนะคะ ทีนี้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องไหนบ้าง มีลักษณะของโจทย์เป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปดูโจทย์ปัญหา เรามาดูคำสำคัญหรือคำที่เราจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือคำแรกคำว่ากำไร กำไรในที่นี้ไม่ใช่กำไรข้อมือนะคะเด็กๆ แต่เป็นกำไรที่ได้จากการขายสินค้านั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ เพิ่มขึ้นมาจากต้นทุนนะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนะคะเด็กๆ ตัวอย่างเช่นครูเมย์ซื้อ ปากกา มาห้าบาท อ่ะครูเมย์ขายต่อ ให้เพื่อน แปดบาท ต่อแท่งนะคะแปดบาทต่อแท่ง คำว่าซื้อเนี่ยมันก็คือทุนของเรา เราซื้อมาต้นทุนนะคะห้าบาท เราขายต่อให้เพื่อนแปดบาท ขายต่อก็คือราคาที่เราขายไป ขายต่อให้เพื่อนแปดบาท ในกรณีนี้ราคาขายมากกว่าราคาต้นทุน นั่นหมายความว่าครูเมย์ได้กำไร แต่ได้กำไรกี่บาทล่ะ กำไรสามบาท กำไรมาจากไหน มาจากราคาขายลบราคาทุนนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูเมย์เขียน ไว้ตรงนี้นะคะ มาจากราคาขาย ลบต้นทุนหรือราคาทุนนั่นเองนะคะ หรือเอาง่ายๆคำนี้ ก็จะใช้คำว่าซื้อนะคะ แต่ไม่เสมอไปนะคะ เด็กๆต้องสังเกตบริบทของโจทย์ให้ดี ซึ่งในการที่เราอยากจะรู้ว่าเราได้กำไรเท่าไหร่นั้น เราจะต้องเทียบกับต้นทุน เสมอนะคะ เราจะต้องเทียบกับต้นทุนเสมอ เมื่อพูดถึงกำไรเราต้องนึกถึงต้นทุนนะคะ เด็กๆ ถ้าเราไม่รู้ต้นทุนเราก็ไม่รู้จะคิดกำไรได้ยังไงนะคะ ถัดมาค่ะ คำว่าขาดทุน คำว่าขาดทุน ในกรณีเช่น ครูเมย์ซื้อ อ่ะ ซื้อเหมือนเดิม ดินสอ สามบาท ต่อแท่ง ขาย ต่อให้เพื่อน ขายให้เพื่อน หนึ่งบาท ในกรณีนี้ ต้นทุนครูเมย์ซื้อมาสามบาท ครูเมย์ขายไปหนึ่งบาท ขายน้อยกว่าต้นทุนอีก เพราะงั้นครูเมย์ขาดทุนค่ะ ครูเมย์ขาดทุนอยู่กี่บาทล่ะ ขาดทุนอยู่ สองบาทค่ะ สองบาทมาจากไหนคะ มาจากต้นทุนลบราคาขายนั่นเองนะคะ อ่ะ ครูเมย์เขียนสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขาดทุนจะเท่ากับ ต้นทุน ลบราคาขาย นะคะ ซึ่งการหาต้นทุนเราก็จะเหมือนกันกับกำไรเลยค่ะ เทียบกับ หนึ่งร้อย เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ เทียบกับต้นทุนนะคะ เทียบกับต้นทุน ขาดทุนเราจะเทียบกับต้นทุนนะคะ ทีนี้การลดราคาเด็กๆเจอบ่อยมากๆ เวลาที่เด็กๆไปเดินห้างใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น Big C Makro Lotus หรือ The Mall Central ก็ว่าไปนะคะ เด็กๆก็จะเจอป้ายลดราคา ทีนี้เด็กๆคิดว่าเวลาที่เราลดราคาเราลดจากต้นทุนไหมคะ หรือเราลดจากอะไร เวลาเราลดราคาเราจะลดจากราคาป้ายนะคะ เพราะฉะนั้นการหาลดราคาเราจะเทียบกับ ราคาป้าย อ่า เวลาเราลดราคาเราจะเทียบกับราคาป้าย ซึ่ง เวลาที่เราจะหาว่าลดราคาเท่าไหร่ เราก็จะต้องเอา ลบออกจากราคาป้ายหรือป้ายที่ติดไว้นะคะ ลบ ด้วย ราคาที่ลด ราคาที่ลดนะคะ เราก็จะได้ว่า เขาอ่าไม่ใช่ขออภัยนะคะ เราจะต้องเอาราคาขาย ราคาป้ายลบราคาขายนะคะ ลบด้วย ราคาที่ขายจริงๆนะคะ อ่าหลังจากที่ลดแล้วนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เมื่อเด็กๆเข้าใจคำทั้งสามคำนี้แล้ว เราไปดูโจทย์ปัญหากันนะคะว่าร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยลักษณะของโจทย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าทุนของสินค้าชนิดหนึ่งเป็น แปดร้อยหกสิบแปด บาท ร้านค้าขายได้ หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท ร้านค้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเด็กๆต้องมองค่ะว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์สนใจสิ่งไหน สิ่งที่โจทย์สนใจคือเขาสนใจว่าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงเปอร์เซ็นต์เราจะต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย ให้ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ค่ะ เวลาที่เราพูดถึงกำไรเมื่อกี้ครูเมย์บอกไปแล้ว เราจะเทียบกับ ต้นทุน นั่นหมายความว่าเราต้องรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ และได้กำไรเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูในโจทย์ค่ะ ต้นทุนตรงนี้ เรารู้หรือไม่โจทย์กำหนดให้หรือเปล่านะคะ นี่ไงคะ เขาบอกว่าถ้าทุนของสินค้าชนิดหนึ่งเป็น แปดร้อยหกสิบแปด บาท เราทราบต้นทุนแล้วค่ะ ได้กำไร เรายังไม่รู้กำไรค่ะ ตรงนี้เป็นราคาขายนะคะ อันนี้เป็นราคาขายไม่ใช่กำไร ทีนี้เด็กๆก็จะต้องหากำไรออกมาก่อนนะคะ ได้กำไร เท่ากับ ได้กำไรเท่ากับกำไรเมื่อกี้นะคะครูเมย์บอกไปแล้วว่าเอาราคาขาย อ่ะเขียนสั้นๆขายลบทุน นะคะขายลบทุน เดี๋ยวครูเมย์ลบออกนะซึ่งขายเท่าไหร่คะ หนึ่งพันแปดสิบห้า ลบต้นทุน แปดร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะเท่ากับ สองร้อยสิบเจ็ด บาท อ่า เท่ากับ สองร้อยสิบเจ็ด อันนี้คือกำไรค่ะเด็กๆนี่คือกำไร อันนี้คือกำไรต้นทุนก็รู้แล้วกำไรก็รู้แล้วเทียบเลยค่ะเราอยากรู้กำไรเพราะฉะนั้นเราจะเอากำไรไว้ฝั่งนี้ เอาต้นทุนไว้ฝั่งนี้ งั้นครูเมย์ขออนุญาตแบ่งเป็นสีๆนะคะต้นทุนครูเมย์เอาสีส้มดีกว่า ต้นทุน เท่าไหร่คะ ต้นทุน หรือจะเขียนทุนเฉยๆก็ได้นะคะแปดร้อยหกสิบแปดบาท ขายได้กำไรอ่ะครูเมย์เอาสีเขียว จะได้แบ่งโซนได้ ขายได้กำไรณที่นี้ใช้สองร้อยสิบเจ็ดบาทนะคะเพราะกำไรเราเป็นสองร้อยสิบเจ็ดบาทไม่ใช่หนึ่งพันแปดสิบห้านะคะอ่ะถัดมาค่ะถ้าต้นทุน หนึ่งบาท จะขายได้กำไร สองร้อยสิบเจ็ด หารด้วย แปดร้อยหกสิบแปดค่ะ สองร้อยสิบเจ็ดหารด้วยแปดร้อยหกสิบแปดบาทนะคะ ถัดมาค่ะถ้าต้นทุนหนึ่งร้อย ถ้า ต้นทุน หนึ่งร้อยบาท จะขายได้กำไร ก็ตัวนี้เลยค่ะ สองพัน เอ้ย สองร้อยสิบเจ็ด ส่วนด้วย แปดร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่วนด้วย แปดร้อยหกสิบแปด คูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อย ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อย ตัวนี้ ชึบ อ่ะ ทีนี้ตรงไหนที่สามารถตัดทอนได้ เราตัดทอนได้เลยนะคะ ตรงไหนที่สามารถตัดทอนได้ เราตัดทอนได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะตัดทอนได้เป็น เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ สองร้อยสิบเจ็ด ตัดทอน แปดร้อยหกสิบแปด ได้ไหม ถ้าเลขเยอะๆแบบนี้เด็กๆลองไปตั้งหาหารหรมดูนะคะ หารหรมดู เราจะตัดออกมาได้ หนึ่งส่วนสี่ นะคะ อ่ะ แล้วสี่ตัดทอนหนึ่งร้อยได้เป็น ยี่สิบห้า ค่ะ
Well done. Now try this one.
ได้ยี่สิบห้า
What is
ทีนี้
four plus six?
เราก็จะได้ว่า เท่ากับ
Again, we start with the bigger number,
คุณเมย์เขียนด้านล่างนะคะ
six. Know the answer?
ยี่สิบห้า บาท ค่ะ
Answer it on
ในเมื่อมันเทียบกับหนึ่งร้อยแล้ว
Make your very own monster
เด็กๆตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ
and earn
เราก็จะตอบว่า
problems you get right. And parents, a real teacher explains any problem you
เราก็จะตอบว่านะคะ ร้านค้าได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด็กๆสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้ก็ได้นะคะ หรือจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ อ่ะ ถัดไปไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองบอกว่าถ้าทุนของสินค้าชนิดหนึ่งเป็น แปดร้อย บาท ร้านค้าขายได้ หกร้อยแปดสิบแปด บาท ร้านค้าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์เขาสนใจขาดทุน และครูเมย์บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าขาดทุนเทียบกับต้นทุนค่ะ ขาดทุนเทียบกับต้นทุนนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากลับไปดูค่ะ เราต้องรู้ทั้งต้นทุนและขาดทุน ต้นทุนนี่ไง เรารู้แล้ว อ่า แปดร้อย บาท ตรงนี้เราใช้ต้นทุนตรงนี้ได้เลย ทีนี้ขาดทุนค่ะ ขาดทุนเรายังไม่รู้นะคะ ขาดทุนเรายังไม่รู้เท่าไหร่ เราจะมาหาขาดทุนกันค่ะ ร้านค้า ขาดทุน การหาขาดทุนก็คือเอาต้นทุนค่ะ แปดร้อย บาท ลบด้วยราคาขายค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง บาทค่ะ เราก็จะได้ว่าขาดทุนเท่าไหร่นะคะ ขาดทุนไป หนึ่งร้อยสิบสอง บาท รู้ทั้งสองอย่างแบบนี้แล้ว เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยค่ะ อ่า ครูเมย์จะเอาต้นทุนไว้ฝั่งซ้าย ขาดทุนไว้ฝั่งขวานะคะ เพราะโจทย์ถามว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เขาอยากรู้ขาดทุนนะคะ อ่ะ ก็จะเป็น ทุน แปดร้อย บาท ขายขาดทุนค่ะ ใช้ อ่ะ ขายขาดทุน ครูเมย์จะใช้ปากกาสีส้ม ขายขาดทุน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท เลขนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ใช่ทุน ไม่ใช่ขาดทุนนะคะ ถัดไปค่ะ ถ้าทุน หนึ่ง บาท เขาจะขายขาดทุนไป หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนด้วย แปดร้อย บาท อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท เขาอยากรู้เปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุนค่ะ ขายขาดทุน หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนด้วย แปดร้อย ก็คือหารด้วย แปดร้อย นะคะ คูณกับ หนึ่งร้อย ค่ะ ตัดเลยค่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ แปดอะไรได้ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ก็จะได้เป็น แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด เหลือเศษ สาม แปดสี่สามสิบสอง นะคะ อันนี้เด็กๆลองไปตั้งหารเองก็ได้เนาะ อ่ะ นะคะ ทีนี้เราก็จะได้เทียบกับ หนึ่งร้อย แล้ว สิ่งที่ได้ถัดมาคือตอบได้เลยค่ะ ตอบร้านค้า ขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ถัดมาค่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้ เขาบอกว่าร้านค้าติดราคาสินค้า เก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายให้ลูกค้า เจ็ดร้อยหกสิบ บาท ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องรู้เหมือนเดิมค่ะลูก เขาอยากรู้ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดราคาเราจะการหาลดราคาเราจะเทียบกับราคาป้ายนะคะ ราคาป้าย ราคาป้ายเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นราคาที่ติดไว้ที่สินค้านั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าโจทย์เรารู้อะไรบ้าง เราต้องรู้ลดราคากับรู้ราคาป้ายหรือราคาที่ติดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกลับไปดูค่ะ ตรงนี้ค่ะ ร้านค้าติดราคาสินค้ามันก็คือราคาป้ายนั่นเองนะคะ อันเดียวกัน เก้าร้อยห้า บาท ตรงนี้รู้แล้วค่ะ ลดราคาเท่าไหร่เรารู้ไหมเอ่ย ไม่รู้เรา เรารู้แค่ว่าเขาติดป้าย เก้าร้อยห้าสิบ ขายให้ เจ็ดร้อยหกสิบ เด็กๆก็ต้องมาหาลดราคาเองนะคะ ต้องมาหาลดราคาเอง ทีนี้การหาว่าลดราคากี่บาท ทำไงเอ่ย ร้านค้าลดราคา ครูเมย์บอกไปแล้วค่ะ ก็คือราคาป้าย ราคาที่ติดไว้ ลบราคาที่ขายจริง เจ็ดร้อยหกสิบ บาท ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เป็นลดราคานะคะ เป็นสีแดงตรงนี้ นี่เรารู้แล้ว ราคาป้ายรู้แล้ว ลดราคารู้แล้ว จากนั้นเทียบเลยค่ะ อ่ะ ครูเมย์จะให้ราคาป้าย หรือติดราคาไว้ฝั่งซ้ายนะคะ ร้านค้า ติดราคา สินค้า เก้าร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้ครูเมย์จะเอาเป็นสีแดงนะคะ ลดราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าร้านค้า ติดราคา สินค้า หนึ่ง บาท เราก็จะ ลดราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วนด้วยหารด้วยนั่นเองนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท และถ้าบรรทัดสุดท้ายเราต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าร้านค้า ติดราคาสินค้า หนึ่งร้อย บาท เราก็จะได้ว่า ลดราคาไป ลดราคาไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ หารด้วย เก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย ตรงนี้ หนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งนะคะเด็กๆ เราตัดศูนย์ได้มากสุด กี่ตัวเอ่ย หนึ่งคู่ ได้หนึ่งคู่นะคะ ทีนี้ตัดทอนค่ะ ตัดทอนเลยค่ะ ลงท้ายหลักหน่วยลงท้ายเป็นศูนย์กับห้า ใช้แม่ห้าได้นะคะ อ่ะ ลองใช้แม่ห้าดูนะคะ ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า สิบเก้า ตัด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้หนึ่งกับ สิบ สิบ คูณสอง เป็น ยี่สิบ ข้างล่างส่วนเป็นหนึ่งหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น เท่ากับ ยี่สิบ บาท ถ้าร้านค้าติดสินค้า หนึ่งร้อย บาท เราจะลดราคาไป ยี่สิบ บาท เทียบกับ หนึ่งร้อย แล้ว ตอบได้เลยค่ะ ตอบ ร้านค้า ลดราคา ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆลอง เอา ข้อมูลในชีวิตจริงที่เด็กๆเจอนะคะ ลองมาหาเป็นเปอร์เซ็นต์ดู ซึ่งเราก็สามารถหาเป็นร้อยละได้ในเกือบทุกๆเรื่องในชีวิตประจำวันเรานะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ครูเมย์ก็จะสรุปให้อีกรอบหนึ่ง ขั้นตอนแรกนะคะ ดูว่าโจทย์อยากรู้ ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์หรือลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ เด็กๆก็มาดูว่า เวลาที่เราพูดถึงกำไรกับขาดทุนเราก็จะเทียบกับต้นทุน โจทย์ให้ต้นทุนมาไหม ให้กำไรมาไหม ถ้าไม่ให้กำไรมาเราก็เอาไปลบนะคะ แล้วก็เวลาที่โจทย์พูดถึงการลดราคาเราก็จะเทียบกับราคาป้ายหรือราคาที่ติดไว้นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ครบทั้งสองอย่างแล้ว เราก็มาเทียบหาบัญญัติไตรยางศ์เหมือนที่เด็กๆเคยเทียบหานะคะสำหรับคลิปนี้ครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย